ปั๊บปั๊บปั๊บเป้งนี่ไง นี่ไงอีกหัวละกัน เป้งนี่ไง เพิบเพิบเพิบเอามาสองหัวต้องมาต้องมา เฮ้ย ว่าไง เป้งจะหลบหรือหลบก็ไม่พ้น ว่าไงช็อตนี้ เป้งเอ้ยโอ้ผิด โอ้ยไกลเกินเป้งนี่ไง เพิบเพิบเพิบวางเป้าผิด เป้งนี่ไง easy motherfucker ยังไม่โดนอีกหรือ เป้งอีกดอกอีกดอกขออีกดอกดิ เป้งนี่ไงสองแล้วสองแล้ว เป้งสามติดสามหัวติด easy โอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวฟรีฟายแล้วก็วัยรุ่นเมกาขอบตาแพนด้ากันด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอน step scope โดดยิงหัวนะฮะ ก็ step นี้ค่อนข้างจะมานานแล้วนะครับ ผมว่าหลายคนอาจเป็นนะครับ แล้วก็อีกหลายคนที่ยังไม่เป็นนะครับ ก็วันนี้จะมาแก้ไขข้อข้องใจสำหรับคนที่ไม่เป็นนะครับ เพราะว่าผมจะเปิดนิ้วให้ดูนะครับเผื่อง่ายในการฝึกซ้อมนะครับ ดูเลยว่ามันกดจังหวะแบบไหนนะครับ แบบละเอียดยิบเลยนะครับละเอียด ยิบเลยนะครับ โอเค ใครที่จะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะฮะทุกคน โอเค ก่อนอื่นเราก็จะไปดูการตั้งค่ากันก่อนนะฮะทุกคน โอเค let's go โอเค ตอนนี้ผมก็เล่น iPhone 11 นะฮะทุกคน ก็สำหรับการตั้งค่านี้ได้หมดทุกเครื่องเลยนะครับ ไม่ว่า Android iPhone ทุกรุ่นเลยนะครับ แล้วก็มาเข้าที่การตั้งค่านะครับ การตอบสนองอยู่ที่มองรอบๆ 100 กล้อง Red Dot Scope 2 4 คือ 100 หมดนะฮะ ผมปรับเนาะ อันนี้คือปุ่มที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ ปุ่ม scope ก็ขนาดอยู่ที่ 82 นะครับ แล้วก็ปุ่มโดดอยู่ที่ 75 นะฮะ แล้วก็ปุ่มยิงอยู่ที่ 73 นะครับ อันนี้คือขนาดตัวนี้มันไม่เกี่ยวนะฮะ แล้วแต่ที่เราถนัดเลยเนาะ เราจะใช้ปุ่มเล็กน้อยขนาดไหน ขอให้กดโดนแค่นั้นพอนะครับ ถ้าใครที่อยากปรับตามก็ปรับตามกันได้เลยนะฮะ ปุ่มนี้ผมเล่น 3 นิ้วนะครับ ปุ่มเฉพาะเล่น 3 นิ้ว ใครจะเล่น 4 นิ้วก็ได้นะครับ มันก็กดได้เหมือนกันนะครับ โอเค คราวนี้เราก็เข้าไปสู่ขั้นตอนการสอนเลยนะฮะทุกคน โอเค let's go เอ้ยเดี๋ยวก่อน กดไลค์ยัง กดติดตามยัง โอเค กดแล้วยัง โอ้โห กดแล้วเนาะ โอเค ไป let's go โอเค คราวนี้เราก็มาลองวางเป้ามั่วๆ แล้วก็ยิงมั่วๆกันนะครับ เหมือนเราเรียนวันแรกนะฮะ โอเค นี่ไง ปึ๊บปึ๊บเราทำ scope โดดยิง เฮ้ยทำไมไม่ติด เอ้า อันนี้ทำไมติด เอ้ยทำไมอันนี้ไม่ติด โอเค เราก็ดูก่อนนะครับ เราต้องทำดูก่อนว่ามัน step ยังไง คราวนี้เราก็มาวางเป้าแต่ละจุดกันนะครับทุกคน วางเป้าแต่ละจุดมันสามารถวางเป้าได้หมดทุกจุดเลยนะครับ ขอแค่ scope ให้โดนตัวนะฮะทุกคน ประมาณนี้เนาะ จะวางล่างวางบนก็แล้วแต่นะครับ ขอแค่เป้า เวลาเรา scope ให้โดนตัวนะฮะทุกคน ก็นี่ไงเราลองมายิงแบบชิวๆกันก่อนนะครับแบบไม่มี step นู่นนี่นั่นบางอันก็ติดบางอันไม่ติดนะฮะนี่ไงปุ๊บ เราแบบกดมั่วๆซั่วๆนะฮะโอเคบางอันก็ติดนะฮะบางอันก็ไม่ติดก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะทุกคนโอเคคราวนี้เรามาพูดถึงปุ่มที่เราจะกดก่อนและหลังนะฮะทุกคนเราจะกดปุ่ม scope ตามด้วยโดดแล้วก็ยิงนะฮะไม่ใช่กดพร้อมกันนะครับทุกคนปุ่ม scope โดดยิงนะฮะ ปั๊บปั๊บปุ่ม scope โดดยิงปังประมาณนี้เนาะ scope โดดยิงเนาะทุกคน scope โดดยิงประมาณนี้เนาะมันจะตามกันแต่ว่าจังหวะมันก็มีจังหวะของมันนะฮะเป้งๆนี่ไงไม่ถูกจังหวะปั๊บนี่ไงเราก็ติดเป้งประมาณนี้นะฮะทุกคนสำหรับปุ่มก่อนและหลังนะฮะ โอเคคราวนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องจังหวะที่ต้องกดตอนไหนนะครับทุกคนก่อนอื่นเราก็ต้องกด scope โดดยิงนะฮะ หลังจากที่เราจะยิงเราต้อง ยิงตอนที่มันจะลงมานะครับนี่ไงถ้าสังเกตดีๆมันจะลงมามันจะมีจังหวะที่เราโดดสุดแล้วก็มันจะลงมานะครับทุกคน เราต้องกดจังหวะนั้นนะฮะแล้วก็จังหวะ scope โดดมันต้องคล้ายๆเลี่ยเฉลี่ยกันเลยนะครับ scope โดดยิงนะครับ scope โดดยิง scope โดดยิงไม่ใช่ว่า scope โดดยิงเลยไม่ใช่นะครับ scope โดดยิงตอนที่ว่ามันจะลงข้างล่างนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เนาะ ก็จะประมาณทุกคนก็สังเกตเห็นว่ามันจะลงมาจังหวะที่ยิงนั่นแหละสำคัญมากนะตัวนี้นะ ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวตายวงก่อนละกัน โอเคคราวนี้ปืนที่น่าใช้ใน step นี้นะครับก็คือปืน XM8 VSS แล้วก็ UMP นะครับปืนที่มันนิ่งๆนะฮะทุกคน นี่ไง UMP มันจะติด แดงเถือกหมดเลยครับคราวนี้เราจะลองใช้สกาดูนะครับเป็นปืนที่ไม่ค่อย อะไรวะ มันจะมีขาวบ้างแดงบ้างนะฮะเมื่อกี้ขาวนิดนึงนะครับสกาพวก AK พวกนี้กระสุนมันจะไม่เที่ยงเหมือนปืนXM8 นะครับปืน XM8 นี้มันกระสุนจะเที่ยงตรงมากนะฮะ ตัวนี้ก็ลองดูนะฮะว่าปืนไหนเหมาะสำหรับทุกคนทุกปืนมันได้หมดนะครับแต่ต่างแต่ว่ามันไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยบางอันก็ขาวบ้างนะฮะประมาณนี้เนาะเพราะว่าปืนมันไม่เที่ยงเนาะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับโอเคคราวนี้เราลองมาฟรีดอมกันดูว่า เรากดแต่ละปืนมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคน คราวนี้ปืนสกานะครับผมจะลองกดปุ๊บปุ๊บเลยหัวเลยหัวนิดนึง เห็นไหมกระสุนหาย1นัดนะครับนี่ UMP นะครับแดงเถือกแดงเถือกเห็นไหมโดนทุกมันเอ้ยโดนทุกเม็ดมันทุกเม็ดอ้าวอะไรวะพูดอะไรวะเนี่ย <laughs> หล่อนแล้วนะโอเคก็จะประมาณนี้นะฮะโอเคคราวนี้เรามาลองแต่ละมุมดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงคราวนี้ผมจะวิ่งไปแล้วก็กด scope โดดยิงเลยนะครับเป้งๆนี่ไงมันจะมีขาวอันหนึ่งนะครับลอง UMP ข้างๆนี้จะติดไหมไปเป้งโอ้โหแดงเถือกหมดเลยนะครับ UMP นี้ เป๊ะ เหมือนเป้ามันจะลากลงข้างล่างนะครับลองสกาดูดิปั๊บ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 อ้าวตายวงก่อนซะแล้วนะฮะโอเคก็ตัวนี้ <laughs> ผมบังคับมันไม่ได้นะครับผมสร้างบอทขึ้นมานะฮะกับ เครื่องอีกเครื่องนะครับทุกคนโอเคคราวนี้เราก็มารวมสิ่งที่เราเรียนมานะฮะว่ายังไงครับขั้นตอนแรกก็คือเราสโคปเนาะสโคปยังไงก็ได้ให้มันติดตัวนะครับทุกคนง่ายๆนะครับก็ขั้นตอนที่2ก็คือสโคปโดดยิงตอนจังหวะที่มันขึ้นสุดแล้วก็เราจะยิงตรงนั้นนะครับทุกคนโอเคก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนโอเคคราวนี้ผมจะมาทำให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะป้าปัง ปังปัง ปังปังโอเคติดง่ายๆ easy motherfucker นะครับทุกคน ทุกคนก็ลองไปซ้อมดูนะครับว่ายิงจังหวะไหนมันติดนะครับก็อันนี้คือการคุ้นชินของเรานะครับเราต้องคุ้นชินกับมันนะฮะว่าเราจะยิงจังหวะไหนเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องปัญหาที่ยิงยังไงก็ยิงไม่ติดนะครับปังๆนี่ไงมันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ก็นี่ไงกายหัว ก็สำหรับที่เรายิงไม่ติดจังหวะที่เรากดมันยังไม่โดนนะครับบางทีเราก็กดโดดกับสโคปพร้อมกันบางทีก็สโคปแล้วก็โดดช้าเกินไปมันก็ไม่ติดนะครับทุกคนมันต้องเป็นจังหวะนะครับคือนี่ไงผมลองโดดนะครับมันก็ถูกแล้วทำไมมันไม่ติดบางอันก็ติดบางอันไม่ติดนะครับทุกคนเราต้องไปซ้อมหาจังหวะให้เจอนะครับมันจะมีจังหวะที่คลิปที่ผมบอกนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะฮะโอเคไปละ
Why you always in a mood? Fucking around, not your brain, no.